น้องชายเอา
ผมกล้าศึก
ไหม
ส.สมาคมครับ
อ่ะ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ขาดกระจุยแล้ว
อ่า เราผ่านสบายเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ครับ คมมาสามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ขอต้อมอยู่สิ่งของสี่ครับ
อ่าผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีลูกนิมิตสิ่งของสี่ครับ
ครับผมมีอ่า
กับผู้ใหญ่ห้อย
ก็คุณฟังผู้ซ้อมก็พอมีอยู่นะเก็บตัวมากี่วันครับ
ครับ เก็บตัวมาอาทิตย์กว่าครับ
อ่า วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย
เจอกันที่เชา
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหม เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ พี่เขาก็
อันนี้คู่ที่สอง
มีมวยเขาก็เดินต่อยหมัด เดินเตะขาครับ
อ่า ก็มีลูกหนักนะวันนี้เขาวางเกมวางแผนดูแล้ววางเกมแผนไงดีวันนี้
ครับ ก็ออกหน้าแข้งซ้ายหน้าครับ
อ่า ก็ฝีมือเหมือนเดิมนะ
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ชกไว้ที่กองทัพอากาศครับ
เป็นไงครับวันนั้น
แพ้คะแนนมาครับ
แพ้ใครจำได้ไหม
แพ้คฤหาสน์
อ่าเพิ่งแพ้มา น้ำหนักเท่าไหร่ละวันนั้น
วันนั้นร้อยแปดครับ
ร้อยแปดวันนี้กลางวันร้อยเก้าก็เลยสบายเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ครับ อะไรครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
เป็นเพศเราเป็นมวยแหละ
ตอนแรกเป็นมวยเข่าครับ
อ่า ตอนเนี้ย
เปลี่ยนเป็นฝีมือครับ
อ่าอ้าวเราเป็นมวยถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยรวมๆมาเท่าไหร่แล้วนี่
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องที่เชียร์นี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาไปรถเอาสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ ผมนิเชาววิริยกุลครับผม
วะ ไปซ้อมที่ไหนมารอบนี้
ค่ายมวยจิตรนนท์นะครับ
เอาอยู่เกียรติเมืองนนท์ใช่ไหม
ครับผม
หายไปไหนเนี่ย
ก็กลับไปบ้านนะวันเดือนรอมฎอน
อ๋อ แล้วนี่ตอนนี้กลับมาอยู่เกียรติเมืองนนท์เหมือนเดิมนะ
ครับผม
ซ้อมมากี่วันไฟต์นี้อ่ะ
ไปนี้ก็ประมาณเดือนครับ
เราประเภทยังไงมวย
ก็ มวยก็ก็บู๊ครับมวย
เจอ ต่างศึกต่างสายเห็นคลิปเขาไหมล่ะก็เป็นสไตล์ไงกล้าศึกวันนี้
ก็ดูอยู่ครับ
เขาสูงนะ
บู๊ ครับผม
เขายาวนะ
ครับ
อ้าวเราสูงเท่าไหร่
ศูนย์ร้อยห้าเก้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
พอปล่อยก็ร้อยยี่สิบครับ
ปีนี้อายุ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
ตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่เนี่ย
เกินหนึ่งจุดจุดหกครับ
หนึ่งจุดหกอ่ะ
ครับผม
เราเป็นคนจากจังหวัด
นราธิวาสครับ
อ่ะไหม
อ่าฝากช่วยเชียร์เลยวันนี้
อ่ะ
วันนี้ก็ฝากชาวใต้ทุกคนฝากเชียร์ผม ครับ ผมจะทำเต็มที่ครับผม
โอเค ขอโชคดีครับไป
ครับครับ
น้ำหนัก